สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ Eddy นะครับผม กับ เพจนะครับผม Eddy Ford Number One นะครับผม Eddy Ford Number One Ford for you นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนึ่งลำนะครับผมกับคันนี้ เป็น Ford Ranger เป็นตัว wildtrak นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมกันว่าคันนี้ของแต่ง มันจัดเต็มมากแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับผมEddy นะครับ number one Ford นะครับผม นี่ฮะ วันนี้ผมจะพามาชมหนึ่งลำนะครับผมลำนี้นะฮะ เป็น Ford Wildtrak นะครับผมสีดำดุดุแบบนี้นะฮะ กับชุดแต่ง เต็มเต็มหนึ่งลำนะครับผม เดี๋ยวไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะครับผม ไปชมพร้อมๆกันดีกว่าว่าตัวนี้เป็นอะไรยังไงบ้างครับ นี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผม เป็น Ford นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นไฟ daytime นะตัวนี้เป็นไฟ daytime แล้วเวลาเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยตรงนี้ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับผม ตรงนี้นะเป็นไฟก็จะติดขึ้นมาแล้วก็ส่วนตรงนี้ จะเป็นในส่วนของสปอตไลท์นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็นี่เลย กระจังหน้าของเขานะครับผม จะโหดๆดุๆแบบนี้นะครับ FORD เป็น Ford สีแดง แต่ตัวนี้เป็นแดงแบบ แดงออกสีด้านๆนะ เป็นแดงออกด้านๆนะครับ ผมแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นแดงออกด้านๆนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขาตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบดำด้านทั้งหมดนะครับ ผม นี่เลยครับ ผมพร้อมด้วยนี่ฮะ ชุดแต่งนะครับผมชุดแต่งกันชนเหล็กเป็นงานของ Hamer นะครับ เป็นงานของ Hamer นะ แล้วก็ตรงนี้งานของเขาละเอียดมากครับ ผมตัวนี้เป็นตัวรังผึ้งนะฮะเพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับ ผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Hamer นะฮะตัวนี้เป็นยางนะ เป็นยางนะผมนี่ผมกดนิ่มๆไปนะ เป็นยางแล้วก็ตัวนี้เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ กับโลโก้ Hamer แบบนี้นะครับผม พร้อมด้วยนี่ฮะเซ็นเซอร์สามารถถอดมาไว้ที่กันชนได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ กันแคร้งตัวนี้ไม่ได้แปลงนะกันแคร้งไม่ได้แปลงนะครับผมแต่จะเปลี่ยนขายึดเป็นสีแดงนะครับผมเพื่อความสปอร์ตของตัวรถนะฮะ นี่เลยครับผม แล้วก็นี่ฮะดูขายึดนะดูขายึดของงานเขาจะเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม หล่อๆจัดๆแบบนี้นะครับ นี่ครับพาดูรอบๆนะครับผม สำหรับโหดแบบนี้นะ กับรุ่นใหญ่ ใจต้องนิ่ง นี่ฮะ กับสกู๊ปเป็นงานฟิตนะฮะสกู๊ปงานฟิตนะเป็นแบบทรงเตี้ยนะครับผมตัวนี้เห็นไหมฮะงานของเขาเนี่ยจะเป็นดำเงาตัดกับดำด้านนะครับดูตัวแรกของเขานะครับผมตัวนี้เป็นพื้นดำด้านนะตัวแรกจะเป็นดำเงาเห็นไหมฮะ สะท้อนสวยๆนะครับผม นี่ฮะดูฝาข้างๆนะผมว่างานของเขาละเอียดแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับงานของเขาจะละเอียดแบบนี้นะครับผม สวยๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับกับตัวฟอร์ดแบบนี้นะฮะ โอ้รุ่นใหญ่จริงๆนะครับผม คือต้องมีไว้ในครอบครองสักหนึ่งลำนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะพร้อมคิ้วดุๆโหดๆแบบนี้นะครับผม พร้อมคิ้วล้อนะครับผมตัวนี้พร้อมคิ้วล้อเป็นงานดำด้านนะครับเป็นงานดำด้านนะแล้วก็กันชนของเขาดูงานของเขานะผมตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่เลยครับผม แล้วก็นี่ฮะมาดูพระเอกหนึ่งตัวนี่เลยครับผม เป็นล้อมาเวลนะผมล้อลายมาเวลนะรัดด้วยยาง all terrain ของ BF Goodrich นะครับผม นี่ฮะ ยาง all terrain นะครับผม ของ BF Goodrich นะครับผมนี่ฮะสวยๆหล่อๆจัดๆแบบนี้นะ นี่เลยครับผมกับ BF Goodrich นะครับผม265 60 18นะครับตัวนี้นะ นี่ฮะกับลายยาง รุ่นที่ว่า สวยๆโหดๆต้นตำรับของลายนะครับผมนี่เลยครับผมกับงาน BF Goodrich นะครับผม วิ่งทางเรียบได้ทาง all terrain ได้ทางขรุขระได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ ดูจากชุดไฟนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ มาถึงตัวนี้ครับเป็นเครื่อง bi-turbo นะผมเครื่อง bi-turbo นะสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาด้วยนะครับผม แล้วก็ที่ตัวหลังคานะครับผมจะมี rack หลังคานะฮะติดรถมาแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่เลยครับผมแล้วก็ดูโลโก้ข้างๆจะเป็น Wildtrak สีส้มดำนะฮะตัดสวยงาม พร้อมด้วยนี่ฮะ บันไดข้างนะครับผม เป็นงาน hammer ครับบันไดข้างเป็นงาน hammer นะสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ บันไดข้างเป็นงาน hammer นะ นี่ฮะสติกเกอร์ด้านข้างฮะสติกเกอร์ด้านข้างนะสามารถนะผม ทำเป็นลายชื่อเราได้นะเป็นลายชื่อลูกค้าได้เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะหรือจะเป็นลายแบบไหนก็ได้สามารถเลือกได้นะครับผมตามลูกค้า ที่ดีไซน์ออกมาได้เลยนะฮะอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผม ก็ดีไซน์ออกมาได้นะครับผมนี่เลยครับผม นี่ฮะ มือเปิดตัวนี้ใส่ครอบมือเปิดเป็นสีดำด้านมานะครับผม นี่ฮะโอ้โหเข้าจริงๆนะครับผมตัวนี้นะ เป็นตัวสีดำด้านกันรอยนะครับผม นี่ครับสวยๆแบบนี้แหละครับผม มาถึงนี่ฮะ ด้านท้ายเราถอด ในส่วนของ roll bar เก่าออกนะครับผมตัวนี้นะถอด roll bar เก่าออกฮะแล้วก็ใส่เป็นตัวนี่ฮะงาน hammer งานเหล็กแบบนี้นะครับผมงาน hammer งานเหล็กแบบนี้นะครับ พร้อมด้วยนี่เลยครับผม hammer สีแดงสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะงาน hammer สวยๆแบบนี้นะครับผม พร้อมด้วยตาข่ายนี่ฮะลายตาข่ายดูสปอร์ตดูดุดันเพิ่มขึ้นมานะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้คิ้วล้อหลังนะครับผม ให้มาด้วยนะครับผมก็คือติดตั้งเพิ่มมาด้วยกับพร้อมกับด้านหน้านะฮะแล้วก็นี่เลยครับผมกับล้อหลังบาเวลเช่นกันครับผมตรงนี้เนี่ย gap ก็จะเหลือสูงอยู่เหมือนกันนะครับผมสามารถยัดได้20ได้นะแบบนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้แค่18นะตัวนี้18 265นะครับผม นะฮะตัวนี้เป็น265เท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนที่ดูก่อนนะครับผม265 60 18นะครับผมสำหรับตัวนี้ VF Gulick นะครับตัวนี้เป็นตัวหนังสือขาวหนังสือดำนะไม่ใช่ตัวหนังสือขาวนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ นี่ฮะเราดู งาน ในส่วนของ แหลกหลังนะครับผมนี่ฮะตัวนี้เป็นงาน hammer นะผมเป็นงาน hammer นะนี่เลยครับผม เป็นงาน hammer นะครับผม โอ้โหโหดโหดดีกว่าแล้วก็ข้างในนะครับผมเป็นงานตัวนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกระบะ liner เป็นแบบตัวตัดขอบนะฮะเห็นไหมฮะตัวนี้มีกระบะ liner นะแต่เป็นตัวตัดขอบนะครับผม นี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วนี่ฮะตัวนี้เป็น 4 wheel drive ด้วยนะครับผมโอ้โห คือแบบใครเห็นแล้วเนี่ยใจสั่นนะครับผมกับรถแบบนี้นะ เห็นแล้วยังต้องใจสั่นนะครับผมเห็นรถแบบนี้ 4x4 ตรงสเปคกับใครหลายๆคนนะครับผมที่จะหารถเดินทางและรถ safety ดีๆสักหนึ่งลำนะครับผมมั่นใจว่า กับตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างดีช่วงล่างหนึบนะครับผมแล้วก็การ safety ระบบ safety ต่างๆของตัวรถนะครับผม นี่ฮะตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายมาเพิ่มความดุดันนะครับผมนี่ฮะเป็นตัว Ranger นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายมานะครับผม นี่ฮะเป็นตัว Wildtrak นะครับผม สวยงามนะครับเรียกว่าสวยงามเลย แล้วก็ตัวนี้ฮะ ล็อกฝาท้ายได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ฮะ นี่ฮะกล้องของเขาจะหลบมาที่มุมนี้นะครับผมกล้องถอยหลังจะหลบมาที่มุมนี้นะฮะ ยังไม่จบแค่นั้นนะผมนี่ฮะ จะเป็น Ranger เห็นไหมฮะสีดำด้านนะครับผมเขียนว่า Ranger นะRanger ด้านๆแบบนี้พร้อมด้วยนี่ฮะ งานกันชนเหล็กด้านหลังครับผมงานชนเหล็กด้านหลังนะตัวนี้เป็นงาน hammer เหมือนกันนะครับผมเป็นงาน hammer เหมือนกันยัดมาด้วยตัวนี้ฮะ นี่ฮะ เซนเซอร์ถอยหลังแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับผม ยัดตรงนี้มาด้วยนะครับผมสำหรับตัว hammer ตัวนี้นะแล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงสวยๆแบบนี้ดูตีนตะข่ายของเขานะครับผมเป็นแบบนี้นะ เป็นลายตัวนี้เนี่ยของเขากันลื่นด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ฮะ เด็กตีนไก่แบบนี้นะครับผมเป็นลายตีนไก่แบบนี้นะ นี่ฮะตะแกรงแล้วก็เพิ่มมาด้วยนี่ฮะหัวบอลจอยนะครับผมหัวบอลสำหรับลากเรือหรือว่าลากอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้โอ้โหแต่งสุดหนึ่งลำนะครับผมแต่งสุดหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ หล่อๆเทพๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ เห็นแล้วก็ต้องใจสั่นนะครับผมเห็นแล้วต้องใจสั่นนะสำหรับรถแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่เฉพาะภายนอกอย่างเดียวนะครับผม กับตัว Wildtrak นะฮะตัวนี้ตัว Wildtrak นะครับผม สวยๆกับสีดำดุๆนะครับตัดด้วยสีแดงนะครับผม นี่นะครับผม หล่อๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับด้านในนะตัวนี้นะ นี่ฮะ ตัวด้านในของเขานะครับผมจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผม เป็นหนังนะครับผม แล้วก็คลิปสีส้มแบบนี้นะครับผมคลิปสีส้มแบบนี้นะแล้วนี่ฮะเป็นพวกพวงมาลัย multifunction ต่างๆควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะควบคุมเกี่ยวกับ cruise control ระบบต่างๆนะครับผมอยู่ที่ฟังก์ชันตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม ตัวนี้คือปุ่มสำหรับเวลากดปุ๊บเนี่ยจะมีไฟติดที่ด้านหลังเนาะ นี่ฮะเวลาเราเก็บของนะครับผม นี่ฮะจะมีไฟติดที่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะมีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหภายในของเขาเป็น Wildtrak สีดำนะครับผมออกจะสีดำๆเทาๆนะครับผมเป็นออกสี piano black นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่เลย พร้อมมาด้วยนี่ครับพร้อมมาด้วยนี่ฮะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำส้มแบบนี้นะครับเป็นสีดำส้มแบบนี้นะฮะนี่ฮะเรายังไม่ได้แกะให้ลูกค้านะก็คืออยากให้ลูกค้าแกะเองแล้วก็ภายในข้างบนเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมด นะผมภายในข้างบนจะเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้นะครับผมนี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะฮะนี่ฮะตัว 4 wheel ของเขานะครับผมแล้วก็นี่ฮะปุ่มระดับปรับ 4 wheel ต่างๆนะครับผมมีการเลื่อนถลายแล้วก็ปุ่มจอดแล้วก็มีขึ้นเขาลงเขาตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ฮะระบบต่างๆให้มาค่อนข้างจะครบเลยสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผม โอเคนะครับผม ยังไงแล้วนะครับผมนี่ฮะเสียงปิดประตูหนึบๆอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะดู เปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยมีไฟ daytime นะครับผมที่กันชนนะแล้วก็ในส่วนของข้างหน้าแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ คือพี่ๆน้องๆสนใจยังไงทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับใต้ลิงก์นี้นะฮะแล้วก็เบอร์โทรผมนะขอฝากช่องทางการติดต่อก็เป็นเบอร์โทร 0993966351 นะครับผมแล้วก็เพจ Ford ของผมเป็น Eddy Ford Number 1 โปรโมชั่น Ford for you นะครับผมนี่ฮะโชว์รูมของเราอยู่ที่ บางบอนนะครับผมอยู่ที่บางบอนนะฮะกับ Ford สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะอยากได้แบบไหนไม่ว่าจะเป็นตัว XLT หรือตัว wildtrak นะฮะ อยากให้รีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงทักแชทมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้นะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้ ก็เป็น EP แรกเลยนะครับผมสำหรับแต่ง Ford แบบนี้กับ 4 Wheel นะครับผมคันแรกก็จัดเต็มแล้วนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับ